เนื้อสวยๆค่ะ เนื้อแดงๆ เอาเนี่ยไว้เฮ็ดกินแกล้มเหล้าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะมาทำเนื้อแดดเดียวกันค่ะ วันนี้ เนื้อ 6 กิโลก็ค่ะเด้อเพื่อนๆ เลยแล้วจะหมักนี่ นี่หมักแล้ว เมื่อวานมีแดดก็เลยว่าวันนี้จะทำเนื้อแดดเดียว แต่วันนี้ดันแดดไม่มีนะ หมักก่อนค่ะ แดดมากค่อยออกไปตากข้างนอกเนาะค่ะเนาะ มาตาม คอยติดตามดูด้วยค่ะเพื่อนๆเอ้ย นี่หมักค่ะ ใส่งาด้วยค่ะ เวลาไปทอดมันสิน้ำหอมเนาะค่ะนะ โอ้ย เนื้อ 6 กิโลค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่อากาศดีนะคะ จะพามาตากเนื้อกันค่ะ เนื้อแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ เอาเข้าในกรงนก <laughs> ย่านนกเขามากินกันต้อง นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเนื้อที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาตากนะคะทีนี้เพื่อนๆค่ะ ห้อยใส่คือระเบียงบ้านเลยค่ะ เพราะว่ามันไปห้อยมันเป็นต้นไม้ห้อยบ่ถึง นี่ มาดูสิ โอ้ย ห่วยเงือบซะละ กันแมลงเข้าค่ะ ทุกมื้อนี่ก็ทันสมัยเนาะ เขาเฮ็ดเด้ แนวตากเนื้อ แนวตากปลา แม่บางหันนี่บอกกับพี่น้องว่าตากปลาบ่ อยู่ในไดปากเนื้อ เนื้อ 6 กิโลค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วตากเสร็จแล้วก็สิมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะเด้อ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามชั้นเนาะค่ะเนาะ เนื้อ 6 กิโลพี่น้องเอ้ย ตากสามชั้นบักใหญ่บ่เบิดค่ะ ที่ไปมาอีกอันหนึ่ง พอซื้อเพิ่นไว้สองถาด แล้วทีนี้พอเราตาก เราไอ้นั่นเสร็จแล้วเราก็รูดซิปขึ้นค่ะ โอ้ย บ่มีไผถือกล่องให้เนาะ เฮ็ดมือเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ ต้องต่อสองชั้นเลยค่ะ สองตึก มาเบิด อีกตึกหนึ่ง เนี่ย เป็นหยังขาดติ เลย มันถูกต้องหรือเปล่า เพิ่งซื้อมา อย่าสะว่าขาดเด้อ อันนี้ก็ นี่ เอา งุ่มงัวพี่น้องเอ้ย เป็นสาวสวยจังซี่ล่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเอง โอ้ย โอ้ย แล้วก็เปิด นี่ เปิดแล้วก็ตาก เยี่ยมค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนตากเสร็จนะคะเพื่อนๆ เนาะ